ครับสวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับวันที่ 8 นะ วันที่ 8 วันเสาร์นะฮะ เดือนมิถุนายน 2567 การเมืองไทยเราวันนี้เรื่องสวเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นประเด็น นะสำคัญพอๆกับเรื่องของ คุณทักษิณนะครับ แล้วก็ความเป็นไปของก้าวไกลและเพื่อไทย สิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยอย่างเช่นนะเรื่องของสวเนี่ย แกนนำนะทั้งคณะก้าวหน้าและก็ก้าวไกลเนี่ยดูเหมือนว่า นะ มองว่าจำเป็นต้องสู้ คือสู้เต็มที่แล้วก็ทำเต็มที่ ที่จำเป็นต้องทำเนี่ยไม่ใช่ไม่รู้นะว่า กติกานะของการเลือกตั้งสวเนี่ย ใช้คำว่าเลือกตั้งยังไม่ได้เลยนะ แล้วจริงมันเป็น กรอบที่ฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ยเขาวางเอาไว้เพื่อ นะจะได้มีอำนาจในการควบคุมสภาพ การเล่นเนี่ยการที่ต้องมาสู้ในแนวสวเนี่ย มันก็เหมือนกับการไปนั่งฟังศาลรัฐธรรมนูญ เขาตัดสินยังไงก็ต้องรับผลไปตามนั้นนะทั้งที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ไม่ได้มาจากประชาชนเลย แล้วตัวเองที่เป็นพรรคการเมืองเนี่ยมาจากประชาชนเลือกทั้งประเทศ นะครับ เนี่ยการยอมรับสภาพที่มันผิดปกติเนี่ยก็เพราะว่าเป็นสภาพจำยอม สภาพจำยอมเนี่ย ถ้าเราก็บอกไม่สู้ก็ไม่ได้ก็ต้องสู้สู้ไปชนะก็ไม่ได้อะไรมากถ้าแพ้ก็คือ ยื่นความชอบธรรมให้อีกฝั่งหนึ่ง การเมืองในสภาพแบบนี้นะพี่น้องครับ มันก็จะเป็นไปของมันอย่างเงี้ย โดยที่ <coughs> จะหวังชัยชนะแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่ได้ แต่ขณะเดียวกันเนี่ย สภาพจำยอมที่ฝั่งเผด็จการสร้างขึ้นเนี่ย มันมักจะเป็นสภาพที่ต้องทำโดยที่ ฝืนความถูกต้องชอบธรรม ฝืนหลักการ ฝืนความสง่างามบางทีอาจจะต้อง รวมไปถึงการให้คนเนี่ยตระบัดสัตย์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันนำมาซึ่งความเสื่อม แต่เสื่อมขนาดไหนเนี่ยเขาก็ทำมาสำเร็จตลอดนะเขาไม่เคยชอบธรรมไม่เคยถูกต้อง แต่เขาก็ได้อำนาจมาตลอดคุมอำนาจได้ตลอดขยายอำนาจได้ต่อเนื่อง จนนายกอย่างประยุทธ์อย่างเงี้ยอยู่ได้เป็น 8-9 ปีนะเกือบ9 ปี เนี่ย มันเป็นสิ่งที่เผด็จการทั่วโลกมันทำ แล้วเผด็จการเนี่ย โดยความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ได้ทำโดยความชอบธรรมอยู่แล้วนะ เพราะมันคือคนส่วนน้อยที่ต้องการคุมอำนาจ เพราะฉะนั้นถ้าไปเปิดให้ประชาชนมีสิทธิ์มีเสียงปกติเขาก็ต้องแพ้ เพราะฉะนั้นในยามที่เขาแพ้เนี่ยเขาก็จะใช้วิธีการต่างๆ เพื่อรวบอำนาจซึ่งมันก็จะไม่ถูกต้องชอบธรรม แต่คำถามก็คือการตกอยู่ภายใต้สภาพจำยอม แล้วก็ไปเล่นเกมหมาป่ากับลูกแกะเนี่ย มันจะดำเนินต่อไปโดยหวังว่าจะชนะในเกมหมาป่ากับลูกแกะ นะจะหวังแบบนั้นนะแล้วจะชนะได้จริงหรือไม่ หรือจะมองว่าเมื่อจำเป็นต้องเล่นก็ต้องเล่นแต่ตาดูดาวเท้าติดดินก็เตรียมการเอาไว้ว่าคงจะหวังแบบนี้ไม่ได้ก็คือต้องล้มกันไปข้างหนึ่งคือทำให้อำนาจเขานะ กลไกการคุมอำนาจเขานะใช้ไม่ได้ นะ อันนี้ก็เชื่อว่าคนที่ต่อสู้ก็คงจะคิดแบบเดียวกันว่า จะต้องชนะ แต่จะชนะแบบนะเราต้องเลือกตั้งเป็นเสียงส่วนใหญ่นี่ก็บทเรียนในอดีตก็มีคุณทักษิณ377 คะแนนเสียงครบเขาก็เอาทหารมาล้มทันทีแล้ว ตอนนี้การจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยจะผ่านด่าน นะองค์กรอิสระไหม ผ่านด่านศาลรัฐธรรมนูญไหมอันนี้ก็เป็นคำถามที่ น่าจะพอรู้คำตอบเพราะว่า ผลไม่ได้ปรากฏชัดเจนว่าเขาจะยุบพรรคเมื่อไหร่ก็ได้นะ เขาจะตัดสิทธินักการเมืองเมื่อไหร่ก็ได้ถ้ายอมเล่นเกมอย่างนี้ต่อไป สภาพจำยอมนี่แปลว่านอกจากไปเล่นกับเขาแล้วเนี่ย ยังต้องยอมรับผลนะ <laughs> อย่างที่นะ ขัดหูขัดตาขัดใจหรือว่าไม่มีความชอบธรรม เนี่ย หรือว่าไปสู้ แล้วก็ชิงความได้เปรียบเปิดเผยความไม่ถูกต้องชอบธรรม แล้วก็เตรียมการดักไว้ข้างหน้า เพื่อเอาอำนาจมาอยู่ในมือของประชาชน นะอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด แล้วก็ใช้ความเด็ดขาดบนความชอบธรรมบนฐานของประชาชนนั้น เปลี่ยนกฎเปลี่ยนกติกาอย่างนะสิ้นเชิง อย่างเรียกว่านะถึงรากถึงโคน ซึ่งถ้าเป็นแบบหลังสุดเนี่ยการเตรียมการ มันจะไม่ใช่แบบที่ก้าวไกลกำลังทำทุกวันนี้นะไม่พอแล้วจะหวังเฉพาะนักการเมืองหน้าเดียวไปทำก็คงไม่พอเช่นกัน เกมข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นการยุบพรรคการซื้อนักการเมือง นะการทำให้แพ้ฟาวนะ การไปจัดการในเวลาที่นะเขาเลือก ที่สุดแล้วเนี่ยก็จะเพลี่ยงพล้ำไปกับเขาในเกมถ้ามันอยู่ในเกมที่เขา กำหนดให้เล่นภายใต้กติกาที่เขากำหนดให้เล่น หรืออยู่ภายใต้สภาพบังคับ แบบไม่คิดที่จะเป็นอิสระ หรือหลุดพ้นไปจากเวทีนี้ แล้วสร้างเวทีที่มันเป็นธรรมมากขึ้น แน่นอนฮะโดยหลักการนักต่อสู้ทุกคนที่เข้าใจปัญหาแล้วอยากจะเปลี่ยนเนี่ย ก็หวังว่าจะชนะแล้วก็ได้สิทธิ์ในการจัดการ ได้เวทีสำหรับการต่อสู้ใหม่ แต่ถ้าคิดว่ามันจำเป็นต้องได้โดยที่ไม่เชื่อว่าสภาพบังคับเนี้ย มันจะหายไปด้วยตัวเอง เกมหมาป่ากับลูกแกะนะถ้าเรายังเล่นต่อไปเราไม่มีทางชนะเนี่ย ถ้านะอย่างนั้นก็ต้องคิดนอกกรอบ เตรียมการนอกรอบนะ แล้วก็คิดเกม ที่ไม่ใช่เกมที่เขาบีบมาให้เล่น ผมฝากเป็นข้อคิดนะครับ ส่วนจะทำอย่างไรเนี่ย นะ ก็วันนี้ก็ยิ่งชัดนะว่าต้องทำแล้วอาจจะมีเวลาไม่มากด้วยนะแต่จะทำอย่างไรนั้น กรอบที่ผมพูดเนี่ย คือการหลุดพ้นเสียจากกรอบนะ การไม่หวังว่าเล่นเกมใต้ กติกาของเขาแล้วนะจะไปชนะเขาในเกมของเขา ความคิดเนี้ยนะ มันก็ไม่ถึงกับผิดหรอก เพราะมันก็ต้องเล่นก็ต้องเอาชนะแล้วมีโอกาสชนะ แต่ชนะแล้วมันไม่ถาวรต้องจำเอาไว้มันไม่ถาวร นะครับเขาอาจจะปล่อยให้เขาไปมีอำนาจแป๊บเดียวมันก็จะล้มอีก ก็เป็นวงจรอุบาท นะสองทศวรรษตั้งแต่คุณทักษิณ ถูกล้มไปเนี่ย เราก็เรียกว่าเป็นทศวรรษที่สูญเปล่า ถ้ายังต่อสู้ในเกมแบบนี้โดยไม่คิดนะอะไรที่มัน นอกกรอบ เราอาจจะได้อีกทศวรรษหนึ่งที่มันสูญเปล่าอีกก็ได้ เพียงแต่ว่าการสูญเปล่า ในเชิงการเมืองการปกครองและก็วิวัฒนาการทางสังคมนั้นนะ มันไม่มีอะไรสูญเปล่าหรอก เพราะสังคมเนี่ย นะอาจารย์นิธิมั้งท่านบอกว่า คุณนะ คุณหมุนเข็มนาฬิกา ย้อนกลับได้ แต่คุณบังคับให้มันเดินถอยหลังไม่ได้ นาฬิกาจะหมุนมายังไงมันก็ยังเดินไปข้างหน้าเหมือนเดิม นะ เรื่อง ฝั่งของก้าวไกลก็บอกว่า อะไรนะ คุณจะ ทำลาย ดอกไม้หรืออะไรทั้งหลายเนี่ยนะ คุณจะเด็ดดอกไม้หรือหั่นทิ้งอะไรก็แล้วแต่นะ แต่เมล็ดพันธุ์มันยังอยู่นะ ทั้งทุ่งเนี่ยมันก็ยังจะมีดอกไม้ เหมือนเดิม เอาเป็นว่านะก็แต่ละฝ่ายก็มีจุดมุมมองของตัวเอง แต่ว่าหลักของการต่อสู้ก็คือว่า เป้าหมายคืออะไร การจะไปสู่เป้าหมายนั้นเงื่อนไขมันคืออะไรบ้าง แล้วต้องทำอะไรบ้าง ถ้าเงื่อนไขมันเป็นเงื่อนตาย เป็นเงื่อนที่คุณมีแต่แพ้ คุณจะต้องเอาเงื่อนนั้นออก หรือคุณไม่เล่นตามเกมนั้น หรือคุณจะต้องชนะ แล้วสามารถจะจัดการปัดเป่าเอาเงื่อนไขสร้างเวที นะ หรือบางทีก็อาจจะต้องเป็นฝ่ายที่ โยนเกมให้อีกฝ่ายหนึ่งเล่นแทนที่จะเล่นตามเกมของเขา แบบนะ เขาเรียกว่าแบบ อยู่ในสภาพจำยอมหรือไม่คิดที่จะแหกกฎแหกข้อ ถ้าพระเจ้าตากสินอยู่ในกรุงศรีอยุธยานะ ก็อาจจะถูกจับเป็นเฉลยนะ ไปคู่กับนายขนมต้มอะไรก็ว่ากันไปนะ แต่เพราะแหกออกไปแล้วสู้ ถึงได้รับชัยชนะ โอเคนะครับฝากเป็นข้อคิดนะอาจจะเป็นปรัชญานิดหน่อยแต่หวังว่าจะเป็นประโยชน์บุญรักษานะครับสวัสดีครับ